ต่ำๆเราเอาไว้
โดโดยกอ่ะยกอ่ะโอ้โห
โอ้โหอย่างนักดูครับจอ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  จอ นี่ครับกุ้ง ดูดูดู สวัสดีครับ ม๊อกคนเมือง Chanal ครับวันนี้ผมอยู่ที่หนองสางครับ มากับเซียนไซครับผม นี่ครับจะ
หน้ามน
มาซ่อนกุ้งครับ นี่ครับ เลาะนี่เลยอันนี้คือหมายหนองสางครับผม นี่ครับ
นะครับ
ตามผมมาครับ ห่อนครับตรงนี้เราต้องลงน้ำอย่างเดียว อุปกรณ์ของเรานะครับ ตักนี่ครับ ต่ำต่ำต่ำเราเอาไว้
โดโดยกอ่ะยกอ่ะโอ้โห
โอ้โหอย่างนักดูครับจอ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  จอ นี่ครับกุ้ง ดูดูดู โอ้โหโอ้โห ไม่มีใครหาครับช่วงนี้เราหากันครับ เนี่ยพอได้ตำ อยู่นะครับ นี่เราต้องใส่ใบไม้ออก นี่ครับพี่น้องตั้งหลาย นี่ครับดู กุ้งทั้งนั้น ขี้โคล้วนๆจ้ะ <laughs> โคล้วนๆ ถ้ามันดักน้ำมันอ่ะปล่อยมัน กด ถ้ามันดักกดหน้าที่หน้าจอ ช่างกล้องใหม่ครับเพราะว่า โอ้โหเฮ้ย ไงมีตัว
อ๋อฟาร์มครับ
นี่มันได้ตรงนี้มันได้
พูดดิปะ
นี่ยะ เร็ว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 เดินทาง โอ้ยังมาขี้ดินทั้งนั้น โอ้ได้ไหมเนี่ย โอ้ปลาน้อยครับ นี่อ่ะ
ฮะ
ล่ะ พอได้ครับพอได้อยู่
ตัวเอาไป
สองตัวครับมันหายากช่วง นี้โรคโควิดนะครับ เราต้องหาอยู่หากินแบบ บ้านๆนะครับ
โอ้คุณเข้าตรงนี้ตัวใหญ่
ได้
ยังนั่นใช่
ดูสิ
ปิง
โอ้ใส่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ยังนั่นใช่
ลายแดง
ลายแดงอะไรยืนต้นในน้ำ เดี๋ยวไปอาบน้ำเลยกัน เดี๋ยวแง่ได้แล้วเนี่ย รอบเดียวนะครับดูรอบเดียวครับ เดี๋ยวกลับมานะ
ขึ้นไปที่เปื้อเอาปะ
เซียนช่างกล้องมั้ง เซียนเมฆกับเซียนไซให้เข้าไป เอาละเอาละเอาละ
ยกยอมาครับ
ไม่ได้โอ้ป๋าเอามา ทั้งหมด นี่น้องกุ้งอ่ะ
ลมลงติ๊กอะ
เอามา
พูดระเบย
ไปที่มันตื้นๆพวกนี้ ลักลอย
แน่งมันหูเลย
โอ้โหครับ ชมรมบ่าวบ้านแห่งประเทศไทยนะครับ อีกอ่ะนี่มีโอกาสได้สูง
ออกอะ
โอ้ย เอาได้แล้วโอ้ประกัด
โอ้ ตายแตกบ่ะ
จีน เอาใส่ กัดจีน
แม่นปะ
โน่กัดจีนเนี่ย กุ้งนี้นะฮะ พอได้ต่ำเยอะเนยนะ กับยอดกอกครับ <laughs> กุ้งอ่ะแม่นหมดเนี่ย ตาแบบคอเนี่ย นี่ครับกุ้ง เออ เอา ปุ่นตะปุ่นจะได้ พอได้ต่ำยิบแค่นี่ ตั้งไว้สุดๆสักตัว ฮะ ใหญ่นี่ตัว
พูดเรา
ยังใหญ่เหรอ โอ้ได้อยู่ 4-5 ตัว โอเคโอเคพอได้พอได้ พอได้ต่ำสักถ้วยก็ เสียนเหม่งได้ลงน้ำมาประมาณกี่ปีอะ
ปีปลาย แล้วมันลงเนี่ย
นี่ต้องลงหน่อยละ สักตัว
เนี่ย
นี่นะซุกนี่เลย ซุกนี้ซุกนี้ นี่มีโอกาสได้ เอาโล่ได้ละเอาละ พอได้พอได้ โอ้เอาขึ้นอ่ะ
ใหญ่
ตัวใหญ่ทั้งนั้นดู เพาะกลางๆอ่ะ
เออ
เฮ้ย เขียมนะเอ้า เนี่ยมือเนี่ยดินเด็ดเด็ดโอ้โตไปแล้ว ยกขึ้นอ่ะ เอา
เออ
เออ ไหนไหนไหน อ๋อ
เขาได้ตัว
โอ้ได้ ถือว่าได้ไป ต่อยตั้งบนลงมา
นี่ครับ ก็เรากดการบนหนึ่งอะไร
มันจำเอาอย่างน้ำพริกเนี่ย <laughs> มันหนีนัก ดินดินดินมีดิน ดินครับดินครับมีดินโอ้นี่โมงป่าแล้วเนี่ยนะ อ๋อ เดี๋ยว ฮะดินลงไปลุ่มดูหอมตัว เอา โอ้โหได้นัก เฟ่ได้หลายได้หลาย นี่ โอ้ไปไว้หน้าต่อ เอาละ ตรึม
ไม่เชี่ยอะไรเลย
นิดหน่อยนิดหน่อยพอได้ นะตัว ชุดน้องนี่เป็นกินครับได้ตะได้ตะอัน พอได้ตำอยู่นะครับ
หน้าแรงครับ ขนาดกุ้งยังหนีโควิด
งานแรงนี่
มา ถึงกัน
หมดละสุดหนองละ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
หมดบ่
รู้หมดแล้ว เอ๊ะได้ตัวเดียวสองตัว โอ้
อะไรตัวใหญ่นั่น
ให้ได้ปอต่ำ
มาไปชุดหน่อย
สุดหนองแล้วครับผม
มีกำลังใจไปต่อเลย
<laughs> หมดละมันมีขี้โคละ
อ่อนแข็ง
นี่สรุปยอดได้ สักถ้วยนะกะ กุ้งกับเขียมครับเนี่ย
แป้งสัก2 กิโล
พอได้อยู่ ครับวันนี้ม๊อกคนเมืองชาแนลก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปปะกัน EP ต่อไปครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเล็กๆของผม นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม